ฉันต้องการความร้อนมากกว่านี้โอพีนำเสนอ โอ้ ใช่และนี่เป็นวันที่ดี วันนี้ฉันขอไปโรงเรียนได้ไหมแม่ฉันบอกว่าฉันเป็นไข้ตั้งแต่เมื่อวาน ยังไม่ให้ฉันไปโรงเรียนเลยแม่ควรจะให้ฉันไปโรงเรียนได้แล้วนะจังหวะนี้โอเคขั้นตอนแรกเราก็ขอเดินไปหาแม่ก่อนละกันนะแต่แม่ฉันอยู่ห้องข้างๆนี่เองและฉันจะเดินไปไกลสวัสดีคุยกับแม่ได้เลยจัดไปแม่ครับ ผมเป็นผู้ชายที่ดีและวันนี้ผมไม่ได้ป่วยผมขอไปโรงเรียนได้ไหมครับไม่นายมีไข้นะแม่แน่ใจเหรอตรวจสอบอีกครั้งได้ไหมวัดไข้ผมได้หรือเปล่าได้สิ40 องศาใช่นายมีไข้นายวันนี้นายอยู่บ้านโอ้ ไม่นะฉันต้องหนาวกว่านี้แน่ๆฉันต้องทำให้อากาศมันเย็นลงและดังนั้นไปเปิดหน้าต่างซะ จัดไปครับเราต้องการเปิดหน้าต่างบานนี้ เราต้องการเปิดหน้าต่าง3บานนะครับเกมนี้ก็เป็นเกมที่เราเนี่ยอยากจะไปโรงเรียนแต่ว่าเรานั้นมีไข้นะครับเราก็จึงต้อง ไปทำยังไงก็ได้ครับให้บ้านเย็นลงให้จนได้นะ โอเคเปิดบานนี้ เปิดบานนี้เรียบร้อยแล้วก็เดินไปหาแม่นะครับซึ่งมันตรงข้ามกับ part ที่แล้วเราอยากอยู่บ้านแต่รอบนี้เราอยากไปโรงเรียนนะโอเคเราคุยกับแม่เลยตรวจที่ฉันอีกครั้งได้หรือเปล่า What อะไรเหรอโปรดตรวจสอบอุณหภูมิของฉันอีกครั้งได้ไหมผมแน่ใจว่าวันนี้ผมต้อง สบายดี38เฮ้ย นายอยู่บ้านได้แล้วนายมีหวัด ไปปิดไฟซะ โอเคได้ ปิดไฟหนึ่ง เฮ้ยไอตรงนี้ปิดไฟไม่ได้เหรอปิดไฟ2แล้วก็น่าจะเป็นห้องแม่ปึ๊บปิดไฟ3ปิด7ดวงเลยเหรอเนี่ย อ๋อไม่นะแม่ฉันขอร้องละ ให้ฉันไปโรงเรียนเถอะ แล้วก็สวิตช์ไฟ อ่ะฮะ นี่ อีกดวงสุดท้ายแต่ว่าอยู่โรงรถแน่เลย ห้องนี้ก็ออกเอ้ยแต่รอบนี้ไม่มีรถครับก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาดีมากโอเค ลดไป 0.4 องศาอ่ะ แม่ Yes son ว่าไงอุณหภูมิตรวจให้ผมอีกครั้งได้ไหมได้สิ34 องศา โอเคมันให้เราไปปิดเครื่องทำความร้อนนะครับซึ่งอยู่ตรงนี้ก็น่าจะมีเครื่องหนึ่งอ่ะปิด แล้วแม่หันตามเราตลอดเลยดูดิ เฮ้ยมึงมีพิรุธหรือเปล่าเนี่ย อ๋อแน่นอนฉันมีพิรุธ2แล้วก็อีก2ตัวน่าจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้แล้วเครื่องทำความร้อนไม่อยู่อะไรตรงนี้วะเนี่ยไม่นะ <laughs> ทำไมมาอยู่นอกบ้านอย่างนี้ มันไม่เปลืองไฟเหรอครับ เราขอปิดประตูก่อนโอเคเราคุยกับแม่ได้แม่ยังเชื่อว่าฉันเทอร์โมมิเตอร์อาจจะพังได้นะ เทอร์โมมิเตอร์อาจจะพังได้นะแม่ และไงต่อเหรอสู้ โปรดเช็คอุณหภูมิให้ผมอีกได้ไหมฮะ ได้สิ 28 องศา นายจงกลับไปนอนซะ ตอนนี้นายมีไข้ โอ้ ไม่นะ ฉันต้องเปิดพัดลมยังไงล่ะ เพื่อให้บ้านหลังนี้เย็น โอเค เราต้องทำการเปิดพัดลมนะครับ พัดลม พัดลม นี่ไงหนึ่งเครื่อง หมุนสิ อู้ พัดลมทำไมหมุนแรงจังเลยอะครับ นี่ค่อนข้างที่จะเป็นเกียร์ 0.5 หรือเปล่า มันถึงจะไม่แรง เกียร์ 0.5 คิดได้ไงวะ โอเค เปิดทั้งหมด 4 ตัว มีตัวนี้ โอ้โห แล้วพัดลมมาอยู่ตรงห้องครัว โอ้โห เปิดพัดลมกินไฟมากๆนะ รอบนี้ อุ้ย อันนี้เอาเหมือนจะเป็นการต้มน้ำร้อนหรือเปล่า โอเคฮะ เดินไปหาแม่เลย เฮ้ยแม่ ใช่ เธอต้องการให้ฉันตรวจอุณหภูมิใช่ไหม ฉันรู้จักดี เดี๋ยวฉันจะตรวจให้แล้วกันนะ 12 องศา ลูกชายหยุดรบกวนฉันเถอะ ได้โปรด กลับไปนอนซะ โอ้ ผมสบายดีนะแม่ โอ้ ฉันรู้เตาผิง ฉันต้องการไปเปิดเตาผิง น่าจะให้เราไปปิดเตาผิงหรือเปล่า ภารกิจนี้น่าจะชัดเจนแล้วล่ะ 12 องศานี่โคตรจะเย็นเลยนะ แต่ว่าแม่ไม่ให้เรา ไปนั่นเอง เราเอาไอ้ตัวนี้ไปทำอะไรเอ่ย เราหยิบไอ้ตัวนี้มา แล้วก็น่าจะไปตักน้ำนะครับ ตักน้ำเหรอ ขอดูก่อน ตักน้ำตรงนี้ แล้วก็น่าจะให้มาดับไฟในเตาผิง ปึ้ม โอเค น่าจะเย็นลงแล้วล่ะ 12 องศา มันเย็นมากนะแม่ จงให้ผมไปโรงเรียนเถอะ คุณแม่ที่รัก คุณสามารถใช้มอนิเตอร์ในการตรวจผมอีกครั้งได้หรือไม่ โอเค ฉันจะตรวจให้นายเอง ขอบคุณนะครับ คุณแม่ โอเค ตรวจ 6 องศา ไปอาบน้ำเย็นสิ เดี๋ยวจะไม่เอาได้นะ โอ้ แม่ไอเดียดี ไอเดียดีชะมัด แม่ฉัน โอเค สำหรับภารกิจถัดไปนะครับ คุณแม่อาจจะให้เราไปอาบน้ำเย็น แต่เดี๋ยวก่อนผมขอเพิ่ม ไปอาบน้ำเย็น แต่งตัวแล้วก็ ไปอาบน้ำเย็น เดี๋ยวจะไหม้ได้นะลูก แต่ตอนนี้ 12 องศา ค่อนข้างที่จะร้อน แล้วก็ร้อนเลยว่ะ มันโคตรร้อนเลยว่ะ ร้อนมากๆเลยว่ะ เฮ้ย ถอดเสื้อผ้า แล้วก็ ไปอาบน้ำได้แล้ว อ๋อ นี่ไงห้องอาบน้ำ อ๋อ เราก็หาตั้งนาน โอเค เราอาบน้ำเย็นซะ รอสักครู่นะครับ รอน้ำเต็ม อุ้ย ตัวแข็งเลย เรามาดูนะครับว่าแม่เราจะว่ายังไงกัน โอเคแม่ ตอนนี้ตัวฉันเย็นแล้ว ฉันอาจจะไม่มีไข้ก็ได้นะแม่ ผมไม่มีไข้แหละ ไหน เดี๋ยวฉันตรวจสอบให้แล้วกันนะ เจ้าเด็กนี่ ขอบคุณครับคุณแม่ ตรวจให้ผมเลย เท่าไหร่ 0 องศา โอ้ย เขายังว่าอุณหภูมิเราปกติอยู่นะครับ ตอนนี้ 0 องศาแล้วนะ แทบจะแข็งแล้วคุณแม่ เขาก็คิดว่าเราเป็นไข้อยู่ กินอาหารเช้า ได้สิคุณแม่ให้เราไปกินอาหารเช้าซะแล้วกินเลยแล้วกันหนึ่ง โอ้นี่ไง แล้วก็ดื่มน้ำ ปิ้งเรียบร้อยเราดื่มน้ำแล้วกินข้าวแล้วก็กินน้ำ และตอนนี้ เราอุณหภูมิเท่าไหร่ หรือว่าเราพร้อมที่จะไปโรงเรียนหรือเปล่าฉันกินข้าวแล้วแต่ตอนนี้ผมรู้สึกหนาว แม่ช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมครับโอ้ได้สิเป็นเหตุผลที่แน่นอนจริงๆจะตรวจสอบให้เลยก็ได้ ติดลบ5องศายังโอเคอยู่เพราะฉะนั้นเลิกกังวลได้แล้วนายไปโรงเรียนได้ อ๋อ รู้ไหมฉันเริ่มจะยอมแพ้แล้วแต่เดี๋ยวก่อน และภารกิจถัดไปก็คือ วางน้ำแข็งในช่องระบายอากาศตอนนี้มันยังหนาวไม่พอสินะติดลบ5องศาเนี่ย เราต้องการน้ำแข็งมากๆขอเอาน้ำแข็งก่อน น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็งอยู่ตรงไหนน้ำแข็งอยู่นี่ อันนี้คือน้ำแข็งเหรอ อ๋อน่าจะให้เอาเข้าไปในช่องฟิตปะ เติมน้ำปึ๊บ เข้าฟิต ได้หรือยังอ๋อโอเคมันเป็นน้ำแข็งแล้วแล้วก็เอาไปวางในช่องระบายอากาศช่องระบายอากาศ นี่ปึ๊บ ชึบปิด โอเค ตอนนี้น่าจะเย็นมากๆแล้วล่ะ น่าจะสักติดลบ10องศาได้แล้วมั้ง ขอคุยกับแม่หน่อยโอเคฉันจะตรวจสอบให้นาย นั่นไงติดลบ10องศาแล้วก็ออกไปจากห้องฉันได้แล้วฉันคิดว่าฉันต้องระเบิดความร้อนหินอะไรสักอย่าง โอเคโอเคภารกิจนี้ก็เป็นภารกิจที่เสี่ยงตายมากมันให้เราไประเบิดเครื่องทำความร้อนหินหลังบ้าน อ้าวไม่นะฉันต้องออกไปนอกบ้านแล้วเนี่ย โอ้นี่ก็ติดลบ10องศาแล้วตอนนี้อากาศข้างนอกค่อนข้างที่จะมีหมอกลงแล้วก็เหมือนจะเป็นไอน้ำน้ำแข็งเย็นๆหรือเปล่า ไปฮะ นี่มั้ง นี่แหละปึ๊บเอาละพร้อมแล้วคุณต้องคิด เผา ฮะ ระเบิดเลยเหรอ โอ้ตอนนี้น่าจะอากาศเย็นสุดๆอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อเป็นการเปิดน่าจะเป็นเครื่องระบายความร้อนที่เราเอาน้ำแข็งไปยัดเมื่อกี้นี่แหละคุยกับแม่ อุณหภูมิ วัดอุณหภูมิให้ผมหน่อย ได้สิลบ220องศาเอาละไปนอนหลับซะฉันต้องการความเย็นมากกว่านี้ ฉันควรจะทำยังไงโอ้โหเติมไนโตรเจนเหลวในสระน้ำหลังรถ เอาละมันให้เราไปเติมไนโตรเจนเหลวและฉันจะเอาไนโตรเจนเหลวมาจากไหน ไนโตรเจนเหลวงั้นเหรอ นี่เหรอ ฉันโอ้ยหนัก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  แล้วให้เราเดินไปยังสระน้ำเนี่ยนะวิ่งได้ไหมเนี่ยวิ่งไม่ได้โอ้ยแต่ค่อนข้างหนักนะครับตอนนี้น่าจะหนักเป็น10-20 โลได้เลยโอ้สระน้ำ สระน้ำ สระน้ำเฮ้ย โอ้ โอเค ฮะ อุ้ย เป็นน้ำแข็งแล้ว โอ้ยตอนนี้เย็นมากตอนนี้ก็ลบไป220องศานะครับค่อนข้างที่จะมนุษย์นี่อาจจะอยู่ไม่ได้แล้วก็ได้ สมมุติว่าเราเปิดน้ำแข็งเนี่ยแล้วเราก็เอาอาบน้ำสมมุติเราอาบน้ำแล้วก็เอาน้ำชโลมบนร่างกายเราแล้วก็วิ่งออกบ้านเพียงแค่ไม่ถึง5วินาทีเราก็อาจจะแข็งโป๊กก็ได้ หรือบางทีเลือดเราก็แข็งไปแล้วด้วย โอเคตอนนี้ลบเท่าไหร่เราไปดูกันแม่ครับขอตรวจอุณหภูมิหน่อยได้ไหมครับ ไม่ ฉันจะไม่ตรวจอุณหภูมิให้แกแม่ได้โปรด ตรวจให้ผมทีได้เลย ลบ320องศาลูกเอ้ยนี่ยังเป็นไข้หยุดเสียเวลาของฉันไปนอนซะจุดๆๆแล้วฮะจังหวะนี้ลบไป300องศา แล้วไงฉันต้องไปที่ช็อปและก็ไปซื้อของบางสิ่งบางอย่าง โอเคภารกิจนี้มันให้เราไปที่ช็อปแล้วก็ไปซื้อของบางสิ่งบางอย่างนะครับก็คือตรงนี้หรือเปล่า ไฮสวัสดีนายพอจะมีของอะไรที่ทำให้มันเย็นๆบ้างไหม อาจจะเป็นร้านเลยนะ โอ้ แน่นอน อุ้ย ต้องการพัดลมยักษ์เหรอนี่เหรอสิ่งของที่ทำให้มันเย็นๆอ่ะ เอาลงมา โอเคเหมือนว่าจะลงหลังคาบ้านนะแต่ไม่คิดว่ามันทำไมมาเป็น กังหันลมอย่างนี้ โอ้ไม่นะ ตอนนี้เราเอากังหันลมมาลงบ้านแล้วตอนนี้บ้านเราค่อนข้างที่จะมีหมอกลงแล้วก็ตอนนี้น่าจะติดลบไปที่400เลยหรือเปล่า ถ้าติดลบ400นี่น่าจะเย็นมากๆถึงมากที่สุด โอเคขอคุยกับแม่ได้แล้วแม่ไม่รู้สึกหนาวเหรอแค่บอกว่าอยากให้ฉันเช็คอุณหภูมิอย่างนั้นน่ะเหรอใช่แล้วผมอยากให้คุณเช็คอุณหภูมิได้ไหมครับไม่เช็คอุณหภูมิให้ผมหน่อยได้เลย ลบ 1,020 องศา นายมี ไข้ คุณต้องอยู่บ้านเฉยๆไม่มีทางเพียงเพราะพระเจ้านั้นไม่สามารถช่วยฉันได้โอ้ my god อธิษฐานต่อผู้ทรงอำนาจ และฉันจะอธิษฐานตรงไหนเนี่ย ไม่นะ ให้เราไปนอกบ้านอีกแล้วใช่ไหมเหมือนรอบที่แล้ว อ้อนี่ไง มันให้เรามาหน้าบ้านแล้วก็ทำการ แด่พระผู้เป็นเจ้าช่วยส่งความเย็นมาหาฉันได้หรือไม่เอาหลับพระเจ้าหลับ <laughs> โอ้ย she's sleeping เขากำลังหลับอยู่นะหลับ พระเจ้าหลับ ตื่นสิพระเจ้า wake up ตื่นขึ้นมาได้ไหม พระเจ้าจงตื่นขึ้นโอ้ใครมารบกวนการนอนของฉันล่ะเนี่ยโอ้พระเจ้าขอโทษขอโทษที่เป็นฉันเองฉันขอโทษที่รบกวนพระเจ้าระหว่างที่กำลังหลับอยู่ นายต้องการอะไร ได้แล้วทำให้มีหิมะหนาวทำให้มีหิมะตกเหรอ โอ้ได้สิ ได้สิฉันจะส่งหิมะให้นายแล้วกันนี่ลบไป300องศาเลย ทีเดียวอันนี้คือเย็นเลยใช่ไหม ทำไมไม่มีหิมะตก ต้องการให้อากาศมันเย็นลงแค่นั้นเอง โอเค จังหวะนี้แม่ฉันจะว่ายังไง ขอคุยกับแม่หน่อยโอ้แม่ครับยังมีโอกาสอยู่ไหม ได้โอเค ฉันจะตรวจให้นายก็แล้วกันนะ เอาละ ลบ 2020 องศาว้าว คุณไม่มีไข้นี่ ฉันล้อเล่นน่ะ ดูเหมือนว่า แม่เราจะ กวนตีนฉันต้องการความเย็นให้มากกว่านี้ ทำให้เราไปผลักพระอาทิตย์ออกเหรอใช่ไหมรอบที่แล้วมันให้เราไปดึงรอบนี้น่าจะให้เราไปผลัก แป๊บนึงนะให้เราเอาผ้าไปห่มพระอาทิตย์ไว้โอ้โห คิดได้ยังไง โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 กด E ชิป เอาละฉันต้องการเพิ่มเติมเอาความเย็นไหมฉัน โม ลี แล้วก็ เวียงมาเลย เธอต้องการฉัน เรียบร้อย เราเอาผ้าไปห่มพระอาทิตย์ไปแล้ว อุ้ย ห่มทั้งดวงเลยเหรอ อันนี้คือความสามารถของลูกชายแม่นะค่อนข้างที่จะเหนือพระเจ้า อุ้ย โลกมืดเลย เอาละ ตอนนี้ดูซิว่ามันจะเย็นสักเท่าไหร่แล้ว รอบที่แล้วไป 2020 องศาเลยนะ ตอนนี้แค่เดินก็จะยากแล้ว แต่ตอนนี้เป็นไงขอคุยกับแม่ทีโอเคฉันตรวจให้ก็ได้ลบ 120,020 องศาจริงคุณไม่มีอย่างนั้นไปโรงเรียน แม่อนุญาตให้เราไปโรงเรียนแล้วฮะ โอเคไปโรงเรียน โอ้รถโรงเรียนมาแล้วแต่เรายังไม่ทันได้แต่งตัวเลยนะ ให้เราไปเลยเหรอ โอเค แล้วไงต่อ อุ๊ยโลกแข็ง จบบริบูรณ์ และแล้วเราก็ได้ไปโรงเรียนอย่างแบบไม่ต้องกลับมาอีกเลยฮะเราไปโรงเรียนแบบไม่ต้องกลับมาอีกเลย อ่ะก็โอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Funny Time ด้วยนะครับใครที่อยากให้เล่นเกมอะไรหรือว่าเป็นแนวไหนนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายวัยรุ่น